จากกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ ทันใดนั้นกลิ่นฉุนประหลาดก็ลอยมาตามลม
กลิ่นนี้ยายว่าไม่ใช่ของธรรมดา มันคือกลิ่นเหล้าเสกจากพ่อมดนักกลั่น
เมื่อคืนหนูเห็นลุงแหว่งวิ่งไล่กอดต้นกล้วย แล้วก็บอกรักต้นกล้วยใหญ่เลยค่ะยาย
ฤทธิ์ของมันรุนแรง ใครดื่มเข้าไปก็จะได้ยินเสียงในหัวว่าเอาอีก เอาอีก
ก็กลิ่นมันหอมยั่วใจหอมเอาอีกเอาอีก
เอาละนะ ถึงเวลาที่พวกเราต้องออกเดินทางไปยังภูเขาสามธาตุเพื่อหาสมุนไพรมาถอนคำสาปนี้กันแล้ว
ยายจ้านี่เราถึงภูเขาสามธาตุแล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว ใครจะถอนคำสาปพ่อมดนักกลั่นได้ก็ต้องรวบรวมสมุนไพรทั้งสามนี้ให้ครบก่อน แล้วก็นี่พกใบเตยไปด้วย เพื่อเจอกลิ่นอะไรแปลกๆระหว่างทาง
นี่พวกเราเดินทางกันมาถึงภูเขาขมิ้นแล้ว
ช่วยฟื้นฟูตับในช่วงพักการดื่ม3 เดือนนี้ได้เลย
แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังในผู้ป่วยที่เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ
นี่เราเดินทางมาถึงถ้ำที่มีรางจืดแล้วนะ
นั่นไงอยู่ตรงซอกหินตรงนั้น
อ้าวสาวน้อย จะเอาข้าไปใช้ก็ต้องตอบให้ได้ก่อนว่าข้ามีไว้ทำไม
ท่านสามารถแก้เมาเห็ด เมาสุรา ถอนพิษได้ดี และมีรสเย็น และยังมีชื่ออีกชื่อว่า ย่านางแดง พึ่งท่องก่อนเดินเข้าถ้ำเลยค่ะยาย
อ้าวแวะพักที่น้ำตกนี้ก่อนนะ
น้ำตกใสเย็นชื่นใจจังเลยค่ะยาย เอ๊ะ นี่ใช่ใบบัวบกที่ยายกำลังหาอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วใบบัวบกเราจะใช้ทั้งต้นมีรสขมเล็กน้อยสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจแก้ช้ำในเนื่องจากพลัดตกหกล้มแล้วยังสามารถช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลหลังจากการเลิกเหล้าได้ดีเลย
ขณะที่ทั้งสามกำลังเดินลงจากหุบเขา
อีกสักแก้วสิ ไม่เป็นไรหรอก
กลิ่นแปลกๆลอยมาอีกแล้วค่ะยาย
ได้พกยาดมสูตรที่ยายสอนมากันไหม สูตรยาดมตามถาดยายก็ให้ไว้แล้วนะลองทำกันดูอ้าวเร่เข้ามาเร่เข้ามา มารับชาให้รางวัลตับตัวเองกันหน่อย ถึงจะยังเลิกไม่ได้แค่ลดบ้างพักบ้างแค่นี้ยายก็ดีใจแล้ว
ไม่ใช่แค่ยายดีใจค่ะ หนูบุ้งกีก็ดีใจด้วยค่ะ และเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ
สู้ๆนะคะ ขอแค่เริ่มต้นจากชาถ้วยแรก ก็เป็นชัยชนะหนึ่งยกแล้วค่ะ
ข้าพักมาได้2 วันละ แต่คืนนี้มันเงาเงาวูบวูบเหมือนจะลอยขึ้น
บุ้งกีเอาชาใบบัวบกให้คุณลุงสิจ๊ะ
หอมชื่นใจ ลุงว่าเดี๋ยวกลับบ้านแล้วจะต้มชาหอมๆ ได้สัก5 วันลุงก็ดีใจแล้วล่ะ
จะกี่วันก็ไม่สำคัญค่ะคุณลุง ขอให้คุณลุงตั้งใจ หนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
ยายก็อนุโมทนาด้วยนะ
ยายครับ ผมอยากให้คุณพ่อยิ้มแบบลุงแหว่งบ้าง
ได้สิเจ้าจ้อยมา เดี๋ยวยายจะสอนนะ ใช้ขมิ้นแห้ง1ช้อนชา รางจืด3ใบ ใบบัวบก1หยิบมือ ใบเตยแห้ง2ใบ แล้วใส่ดอกพิกุลหรือเกสรบัวหลวงเล็กน้อย และอย่างสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมบอกรักคุณพ่อด้วยนะ
เดี๋ยวเราเดินไปส่งเธอที่บ้านนะ ขอบใจจ้าบุ้งกี๋
พรุ่งนี้ไปทำบุญที่วัดกันนะ
ดีเลยค่ะยาย หนูจะขอต้นลิ้นมังกรที่ยายปลูกไว้เยอะแยะเลย เอาไปแจกด้วยได้ไหมคะ
ดีเลยดีเลย เอาไปแจกให้ทุกคนเลย
คุณยายชอบปลูกส่วนหนูชอบแจก วางไว้แป๊บเดียวหมดเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ตำรับรักจากยายใบ